สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่อูนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศริมน้ำค่ะ หลังจากที่เราลงทุ่งนาป่าเขามานานนะคะ วันนี้โหพามาดูนะคะ แม่น้ำนครนายกพิกัดตรงนี้นะคะ เข้ามาตรงซอยหินดาดค่ะ ก็เลยตลาดเท่งโหนมานิดเดียวนะคะ ตลาดเท่งมานะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยหินดาดพิกัดตรงนี้ค่ะ เราพามาดูอะไรคะเราพามาดูสวนมะยงชิดค่ะ ซึ่งเป็นต้นที่พึ่งพร้อมเก็บผลผลิตนะคะ ก็คือมาเป็นเจ้าของบ้านสวนพร้อมที่ดินแล้วก็ปลูกสวนมะยงชิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศค่ะ ตรงนี้จะได้ยินเสียงน้ำน้ำไหลไหมคะ ตรงนี้ค่ะบรรยากาศก็คือจะเป็นแม่น้ำนครนายกเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นก็จะเป็นทำนบกั้นน้ำตรงนั้นน้ำก็จะไหลมาเลยเนาะแสดงว่าถ้าเกิดเรามาเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ เราก็จะสามารถเล่นน้ำตรงนี้ได้เลย นี่ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวพาเข้าไปดูในสวนมะยงชิดเลยค่ะ
ไว้แล้วเรียบร้อยหมดไง
ต้นมงต้นไม้ก็มี
คือเราอยากมาทำอะไรเราก็ทำได้เราปลูกบ้านใหม่
ตรงนี้ก็เป็นท่อสูบน้ำเนาะ
ทำรีสอร์ท
ค่ะ ก็จะเป็นวิวเขาเลยแบบนี้เลยนะคะ
กลางกลางเต็นท์
นี่ค่ะ
ฝรั่งน่ะ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
อืม
มีต้นทุเรียนนะคะ
ทุเรียนกล้วยขนุนมีเต็มไปหมดมะยงชิด
ตรงนี้ที่เข้ามานะคะ ก็จะมี เอ่อ ต้นมะยงชิดนะคะ ทุเรียน
แล้วก็มะม่วงขนุน อืมอืมตรงนี้แล้วก็มีลำไยมะยงชิด
อันนี้ต้นมังคุด
ใช่
ก็คือเป็นผลไม้รวมเนาะ
เป็นผลไม้
สวนผลไม้รวม
แล้วพวกเนี้ยเป็นผลไม้ที่คัดแล้วทั้งนั้น
อันนี้ต้นอะไร ต้นนี้ต้นอะไรแม่
พี่นิดอันนี้ต้นอะไรนะ
ต้นขนุน
หนูต้นขนุนนะลูกนะ
ขนุน
นี่ต้นมังคุด
อันนี้มังคุด
โอ้มังคุดสวยมาก
นี่มังคุด นี่มังคุด
ออกลูกแล้วนะเนี่ย
นี่มังคุดค่ะมังคุด อันเนี้ย
นี่นี่ออกลูกแล้ว
ก็คือเขตแดนอยู่ต้นขนุนต้นนี้
เนี่ย เท่านู่นค่ะ
หน้ากว้างประมาณเกือบ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
นี่ค่ะก็เขตแดนอยู่ที่ต้นขนุนต้นนี้นะคะ ก็จะมีเสาไฟ นี่ค่ะ
สาเก เคตรงนี้ตาอย่าต่อไปอ่ะ
จ้ะ มีเพลงด้วย
เนี่ยที่ที่พาบุกมาดูดูตรงนี้คือคือถึงต้นมะละกอเนี่ยนี่เนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะจ้ะ
นู่น เห็นยัง
ใช่ตรงนู้นต้นมะละกอที่เด๋ๆนั่นใช่ไหม
ใช่เขียวๆน่ะ
จ้ะ จ้ะ
ถึงมะละกอนู่นเขตนะ แล้วก็ตรงนู้นเขาปักไว้ให้อยู่มีถุง
ปาด
จ้ะ
เขตแดนก็ถึงต้นมะละกอต้นนั้นนะ
ค่ะใช่แล้วก็ไปนู่น
ก็หลังบ้าน เราไปหลังบ้านนู่น
ใช่
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ
ถูก ไป
ต้นทุเรียนมีหลายต้นมากเลยนะคะ พร้อมออกลูกแล้วเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
ลำไยอีกเพียบ
ลำไยมังคุด
โอ้แค่ได้ต้นทุเรียนต้นหนึ่งก็
มะยม
happy นี่นับไม่ถ้วนเลยกี่ต้นแล้วเนี่ย
นี่
ผลไม้คือหลักๆเลย
นี่ทุเรียนทุเรียน
อันนี้นะ
ทุเรียน
อันนี้ก็คือทุเรียน
ส่วนของบ้านเนาะก็มีบ้านคนสวน
ค่ะเป้า
หนึ่งหลังนะคะ
ทุเรียน
โอ้ไม้เขาเยอะจัง
บรรยากาศดีมากร่มมาก
ข้างหลังเป็นแม่น้ำใหญ่โอ้
ข้างหลังถึงแม่น้ำอันนี้เป็นแม่น้ำอะไร
แม่น้ำนครนายกเหรอพี่
ต้นมะพร้าวอันนี้ก็จะมีเป็นแท้งน้ำ
อ่า
ให้เนาะ
น้ำไฟพร้อม
พักน้ำให้
โอ้โหทำแท้งน้ำใหญ่สุดตัวเลย
มีหมด ถูก
ไม่แปลกใจเลยนะว่า อันนี้ต้นอะไรนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นต้นชมพู่มะเหมี่ยว
เออ หนูว่าจะว่าอยู่
ชมพู่มะเหมี่ยว ใช่
ต้นใหญ่มากเลยอะ
อืม
โอ้เนี่ยใช้ระยะเวลานานนะกว่ามันจะแบบต้นใหญ่
ใช่ใช่แต่ได้
โอ้ยสะออนต้นอันนี้บอกดินฟ้าเนี่ย
ขนาดเนี้ย
อืม
อันนี้เคลียร์อะไรผีเคลียร์อะไรกัน
ไอไอผู้ดังเฮีย
อืมเป็นภูด่าง
เฮียผู้ดัง
อันนี้หนึ่งไร่กว่าๆ
ไม่สวนมะยงชิดอ่ะ